ถ้าถามเจ้าก่อน
แม่ก็อยากออกกล้องนำ
ปลูกอยู่
อยากปลูกบ่
โดย
ก็คือเราปลูกผักนี่เนาะ ถ้าเราบ่ได้ไปไสคือทางน้ำของน้องนี่ น้ำใดในเรือนเจ้าของแม่นบ่
โดย
หั้นเดะ
สะดวกอยู่บ่ล่ะ
สะดวกอยู่
โอ้แว่ๆๆๆแว่หอมแว่แว่ก็หอมคนเนาะ
อ้าวๆๆแบกก็อ้าว <laughs> แบกก็โอ้ยเนาะ
แพง
แล้วบัดนี้คือทางน้องอยากปลูกผักปลูกหญ้าก็ เพราะว่ามันเป็นดินเจ้าก็ได้ เราปลูกทางหน้าก็ได้เนาะสาวะเนาะ
โดย
โดย
ปลูกผัก อ่า ช่วงนี้น่ะเพิ่นค้าขายช่วง กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเหมยบ้านป่าอีกแล้วเนาะมาพบพ้อกับสาวเหมยบ้านป่ากับพี่แหละได้มาหาทางน้องแดงเพิ่นเนาะทางสาวเหมยเองก็มาครั้งแรกครั้งทำอิฐเนาะทางสาวเหมยเองก็สิได้เข้าไปหาทางน้องเพิ่นเพราะว่าทางเราก็ได้ขี่รถผ่านมาทางนี้เนาะพอดีเห็นน้องเพิ่นนั่งคนเดียวว่าซั่นซะนะก็เลยแวะมาหลิ้นมาหวนน้องเพิ่นเนาะว่าเป็นจั่งใดก็ทางสาวเหมยเองก็เห็นหลายๆช่องเข้ามาถ่ายทำทางเพิ่นเนาะ แต่ทางเราก็ยังอ่าบ่รู้ละเอียดของเพิ่นเพราะว่าทางสาวเหมยเองเพิ่งเข้ามาว่าซั่นซะเนาะอ่าตอนนี้ก็ฮอดเรือนฮอดชานเพิ่นแล้วโอ้ทางน้องเพิ่นก็นั่งขอบอยู่ในเถียงตูบ <laughs> อ่าแนวใดเราก็สิได้เข้าไปหาทางน้องเพิ่นกันเลยเนาะไปอ่าสบายดี
โดยสบายด
สบายีด
เนาะน้องีแดงเนาะ
โดย
แม่นทางเราก็ได้มาหาทางน้องแดงเพิ่นเนาะ
โดยได้แวะมาทางนี้ก็ได้มาเลยเนาะ
แม่น แม่นทางเราก็ได้มาทางบ้านเพิ่นก็เลยแวะมาหาเพิ่นเห็นทางน้องเพิ่นนั่งขะหมอบผู้เดียวเนาะ
โดย
นั่งอยู่ผู้เดียวเนาะ
โดย
แม่น
คืออยู่ผู้เดียวมื้อนี้น้องล่ะ
อยู่ผู้เดียวเขาเข้าบ้าน
อืม
อ๋อพ่อกับแม่จะเข้าบ้าน
โดย
ไปเฮ็ดหยังน้องหล้า
แบบไปขึ้นเรือนเขา
อ๋อ ไปขึ้นเรือนเขาเจ้าไปเฮ็ดเวียกช่วย
โดย โดย
อืม
น้องแดงก็ได้อยู่ผู้เดียวบัดนี้เนาะ
โดย
อ่าช่วงนี้มีทางอ่าทีมงานเพิ่นเข้ามาหาอยู่บ่น้อง
ก็มาบางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้มาแบบเพิ่นไปทางไกลหั้นนะ
เป็นไปทางอื่นเนาะล่ะเนาะ
อ๋อโดยบัดมาบัดบ่มาว่าซั่นซะเนาะ
โดย
โดย
อืมบัดทางน้องกินข้าวกินน้ำแล้วบ่ตอนเช้าน้องหล้า
แล้ว
กินกับหยัง
มีแต่แมงขนูน
แมงขนูนโอ้
อืมก้านเองบ่ล่ะ
โดย
หลายเติบบ่ทางนี้
ไปเยื่องเอง
ก็ได้หลายเติบ
บ่ได้ขายบ่น้องล่ะ
อืม
บ่
อืมคิดว่าขายได้หลายแล้วไปขาย <coughs> มันบ่ได้หลายติ
แต่แต่พอได้กินเนาะ
โดย โดย
อืมก็คือทางน้องนี่อ่ายังเข้าโรงเรียนอยู่บ่ล่ะ
เข้า
ฮอด ม.ใด อั่นฮอด ป.ใดแล้วจั่งเข้า
ป.สาม
เอ้าคือคือช้าแท้
สาแลแบบบ่มี บ่มีเงินไปแหน่
อืมแบบเราบ่มีเงินไปแบบบัดมื้อไปมื้อบ่ก็เลยบ่ได้ขึ้นห้อง
น้องน้อง
โดย
แบบว่าน้องแดงตอนนั้นน่ะแบบแบบบ่มีทุนหยังอะบ่ได้เรียนหั้นนะเนาะก็ได้
โอ้
โดย
เริ่มต้นใหม่เลยกำลังเริ่มต้นใหม่เนาะ
เออ โดยก็เลยเริ่มต้นใหม่กำลังสิไปเรียน
โดย
โอ้สร้างว่าแท้เนาะ
แบบว่าน้องแดงก็มื้อบ่ได้ไปโรงเรียนจักมื้อได้นี่ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาได้ไปจักมื้อโรงเรียนน่ะ
แต่ก็ขาดหลายมื้อเติบ เป็นอาทิตย์อยู่ดอก
ป๊าน้องแดงเป็นหยังคือขาดโรงเรียนดุแท้มันสิได้ขึ้นห้อง ป.สี่ อยู่บ่ปีหน้าน่ะ
อืม
บ่มีเงิน บ่มีเงิน อั่น ไปโรงเรียน
อ้า บ่มีเงินไปโรงเรียน
อืม
พ่อก็บ่มีแม่ก็บ่มี
โดย โดย โดย
ก็เลยขาด
รถไปไกลเติบบ่ซะโรงเรียน
โดย
เรียนไสโรงเรียนน่ะ
ก็บ่ได้ไกลไกลบ้านน้อยหนึ่ง
แต่ว่าบ่มีเงินซื้ออยู่ซื้อกินเวลา
อืม
โดย
ไปแบบนี้บ่ล่ะ
โดย
อื
น้องเพิ่นก็เลยบ่มีเงินไปก็เลยบ่ได้ไปซะเลย
ม
ก็เลยขาดไปเลยเด้โรงเรียนก็การเรียนก็เนาะ
โดย
บ่จักสิซื้อปึ้มซื้อบิกบ่
บ่ทันหมู่อีก
บิกปึ้มก็บ่มี
โดย
มีแต่ส่วนหลายก็ซื้อกินกับมื้อนั้นนี่ก็พันสองพันก็บ่มีบัดบ่มีก็เนาะล่ะเนาะ
เออ
โดย มันบ่มี
อ้าวพ่อกับแม่เจ้าไปไสซะ แบบปัจจุบันเลาเฮ็ดเวียกหยังซะ
เขาบ่ได้เฮ็ดเวียกเลาก็นั่ง เลาก็นั่งไว้ซี้ละ บางเทื่อก็การแมงขนูน
ทำในขนมก็ถ้าได้หลายก็ได้ขายอยู่
อืม
แต่ว่ามันบ่ได้หลายบัดนี้เนาะล่ะ
โดย โดย
อืม
ก็เลยบ่ บ่ได้ขายก็บ่มีเงินให้ลูกไปโรงเรียนเนาะ
โดย
ลูกเพิ่นก็บ่แม่นแต่สิว่ามีน้องแดงผู้เดียว
โดย จักคนซะ
ก็มีน้องอีก
สามคน
เออ แล้วข้าวน้ำจำปาเดะซะ
ก็พอได้กินอยู่ดอก
เอ่อ เฮ็ด ได้เฮ็ดนาบ่
โดย เฮ็ดนาเขาแหน่ เฮ็ดนาตัวเองแหน่
อืม แต่ว่าข้าวน้ำนี่บ่ได้ซื้อเนาะ
โดย
มีแต่ซื้อแนวอยู่แนวกินว่าซั้นซะเนาะ
โดย
ก็ยังดีอยู่เนาะ ไคกว่าเราซื้อ
โดย
อั่น กับข้าวกับน้ำว่าซั้นซะเนาะ
โดย
เออ
อืม ทางน้องเพิ่นก็ขาดโรงเรียนเป็นหลายมื้อบ่มีเงิน สาเหตุบ่มีเงินไปโรงเรียนว่าซั้นว่าเนาะ น้องได้สาระน้องเจ้าได้ก็ได้ขาดอยู่บ่
บ่ เพิ่นบ่ได้ขาด เพิ่นไปนอนนำแม่เฒ่าเพิ่นก็ได้อยู่ดอกเงิน
อ๋อ แม่เฒ่าให้เทื่อพันเทื่อสองพอได้ซื้อกินก็พอได้ไปเนาะน้องอะเนาะ
โดย
บัดน้องแดงบัดบ่ได้ไปหาแม่เฒ่าบัดนี้
อืม
อยู่กับพ่อกับแม่โลดบ่ได้ไปบัดนี้เนาะ
โดย
แม่เฒ่าอยู่บ้านบ่ แม่เฒ่าอยู่ไส
โดยอยู่บ้าน
แม่เฒ่าอยู่ในบ้านบ่ ในบ้านโนนยางนี่แหละเนาะ
อืม อ้าว เจ้าไปเรียนอยู่บ้านโนนยางพู้นบ่
โดย
อืม ก็เลยไปเรียนพู้น
เพราะว่า สาวามีโอกาสได้แวะมาเห็นน้องยามใดก็ชวน มื้อนั้นน้องก็ว่าเผางัวเผาหยังบ่สำบายเนาะ บ่ได้ไปโรงเรียน
แม่น
มาบัดนี้ก็น้องก็บ่ได้เคยไปโรงเรียนหลายมื้อแล้วว่ะ อือ บ่มีสาเหตุบ่ได้ไปบัดนี้ก็บ่มีเงินไปโรงเรียนก็เลยบ่ได้ไป
โดย
แบบถ้าไปก็อายหมู่แบบเวลาหมู่ซื้ออยู่ซื้อกินน้องบ่มีเงินแบบนี้เนาะ
โดย แบบบางเทื่อแบบเบิ่งปากหมู่หั้นนะ
อื
โดย
ม กับบิก ซอ ปึ้มหยังเจ้าก็มีบ่ตอนนี้
ก็ พอมีอยู่
พอมีอยู่
ก็ยังพอได้เขียนอยู่ ยังเขียนบ่เบิดเนาะ
โดย
อื
โดย
ม
แต่ว่าหากบ่มีแต่เงินที่ไปซื้ออยู่ซื้อกินแต่ละมื้อหั้นนะ
แบบคือทางเจ้าไปโรงเรียนเจ้าเฮ็ดจั่งใดไป
โดย
ขี่รถบ่
รถไฟฟ้า
ขี่รถไฟฟ้าไป
รถ รถถีบ ไฟฟ้า
โดย
โอ้ เจ้ามีรถถีบไฟฟ้า เออ ไคอยู่ซั้นเนาะ
โดย
เออ โดย ไคแหน่ซะ คิดว่าบ่มีรถย่างไปนะ ก็ดีอยู่เพิ่นมีรถไฟฟอกไฟฟ้าก็โอเคแหน่
โดย
เราขับขี่ไปก็ไคกว่าย่างเนาะ
โดย
โดย
อืม ก็คือทางน้องนี่ อันน่า สิไปทางใดซะมื้อนี้
สิไปทางใดอยู่เถียง
อยู่เถียงบ่ได้ไปทางใด
อยู่อยู่เรือนอยู่เฝ้าเถียงเนาะ
โดย
แม่บ่อยู่
อืมพ่อแม่บ่อยู่ก็เลยเฝ้าเรือนเฝ้าเถียงท่า
โดย
เออ
หลายตัวเพิ่น
บรรยากาศก็ดีขนาดเลยเนาะทางน้องเพิ่นก็จน
อากาศเย็นเนาะ
ทางน้องเพิ่นก็บ่ได้ไปโรงเรียนเนาะเออก็ถือว่าขาด
ขาดหลายมื้อเพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันหมู่แล้วบัดไปเรียนก็มีแต่เพิ่นก็เริ่มใหม่ไปเรื่อยๆเพิ่นกลับมาย้อนถามบัดสอบบัดเพิ่นสอบเนาะน้องสิจื่อบ่ได้แหล้วบัดนี้
แม่น
โดยแม่น
แม่นแหละ
เพราะว่าเรียนบ่ทันหมู่เดะบ่มีเงินไปโรงเรียนแบบไปบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยซุมื้อนี้ก็คือว่าแหละเนาะเฮ็ดหยังก็ต้องใช้เงินเนาะล่ะเนาะ
โดย
ไปซื่อก็บ่ได้โรงเรียนก็ได้
อืม ป๊าโธ่ทางน้องเพิ่นก็บ่ได้ไปโรงเรียนหลายมื้อแล้วเฮ็ดจั่งใดบัดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดบัดนี้สิได้ไปบัดนี้ คิดว่าสิได้ไปอยู่บ่อาทิตย์สิมานี่
ยังบ่รู้ ฟังเบิ่ง
ยังบ่รู้
ฟังเบิ่งถ้ามีเงินก็ไปเนาะ
โดย บ่มีเงินก็
โดย
ไปคือเก่า
อืม อันในบ้านนี่เขาเจ้าบ่ได้หาจ้างคนบ่ซั้นน้องหล่ะ
อื้อ บ่มีไผจ้าง
เออคันถึกยามไร่ยามนายังไคเนาะเกี่ยวข้าวลกกกลกกล้ารับจ้างเนาะพอได้เงินใช้เนาะยามเกี่ยวข้าวบ่แบบนี้
โดย โดย
ถ้ามีคนจ้างน้องหล้าก็สิไปอยู่บ่
ไป
ไปถ้ามีจ้างเนาะพอได้เงินไปโรงเรียนเนาะ
แม่นพอได้เงินใช้สอย
โดย
ทางโทรศัพท์ของน้องก็มีบ่
โดย
มี
เออ พอได้ใช้ได้สอยอยู่เนาะซั้นเนาะคิดว่าบ่มีนะ
ก็มีโทรศัพท์อยู่แต่ว่าบ่มีเงินแค่นั้นแหละเนาะเวลานั้นก็บ่มีเงินเติมเน็ตเท่านั้นแหละ
โดย แม่น
มีโทรศัพท์บ่มีเงินืเติมเน็ตก็บ่ได้ดิ้น
อ ม เว้าไปแต่ข้อยแท้น้อยบ่ติไปได้เฮ้ยเนาะ
อืม บ่ได้หาทางใดเนาะ
แนวเราบ่มีแม่น
ขนาดหาอยู่ซุมื้อก็ยังบ่อยากมีเนาะเสริมว่าน้องเพิ่นบ่มีทางหาบ่แม่นว่าเพิ่นบ่อยู่บ่มั่นเด้อเนาะเพิ่นก็อยากหาอยู่แต่มันบ่มีคนจ้างว่าซั่นว่าเนาะ
โดย
แบบคือทางน้องนี่บ่ได้อยากปลูกผักปลูกหญ้าบ่ซั้นน้องหล่ะ
ปลูกแล้ว ปลูกก็ก้นแล้วมันเป็นหัว
อ้อ
บ่แบบผักหอมแบบผักสะลอกผักเอ้ายังยังอะนะ
แม่
เอาเอาเอายังคืออันแม่กับคนนอนนำกันบัดนี้เอ้า
แว่เนาะแว่โตนมา
บ่แบกเขาแบบมันมาลิ้นในนี่
โอ้แม่เขาจะคือเอ้าจะคือจะคือบ่ไล่ซะมันคือเขาเอานำออกมาแต่ในเรือนพู้น
มาเล่นคือมาเล่นเทิงเรือนน่ะน้องล่ะ เจ้าบ่ได้เห็นเนาะอันแม่เขาเทิงเรือนเนาะนี่
บ่
โอ้ยตกใจเบิดอันนั่งลมกันดีๆเพิ่นว่าแบ้โตนเอ่อโตนตึกลงมาจากอันบ่อนนอนหือตัวโกงบ่บอกตัวโกงบ่น้องแดงเลขตัวนี้บ่สิออกมื้อวันจันทร์นี่
แว่จกมาเนาะ เลขแว่
เออเลขแบ้นี่บ่แพะเนาะคันทางบ้านเพิ่นภาษาไทยก็ก็คืออ่าทางน้องเพิ่นนี่ก็ย้านว่าคือทางเอื้อยเนาะเอื้อยคิดว่าทางเจ้านี่สิปลูกผักแบบเป็นผักสลัดบ่ผักบัวผักหอมแบบนี้หั้นนะ
ก็ปลูกอยู่แต่กี้
แล้วนี่บ่ปลูก
โดยมัน มันแบบมันเป็นหัวแล้วเขาก็ก้นมัน
แม่นเขา
ยันปลูกเทื่อหน้าหั้นนะ
แม่นๆเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่คือเขาเว้าว่าปลูกแล้วบัวน่ะมันมันเป็นหัว
โดย เป็นหัวแล้วก็ก้นก่อนเนาะ
มันเป็นหัวกับก้นก้นแล้วก็ปลูกอีกปลูกใหม่ได้เข้าใจบ่เออแล้วข้างนอกก็บอกปลูกต่อเลย
แม่น แม่น โดย
เพราะว่าน้องว่าให้มันห่าวสักหน่อยก็จะปลูกอันนี้เนาะ
อื
โดย
ม
ต้องตากแดดก่อนหน่อยหนึ่ง
อืมๆๆๆแล้วบัดนี้ผักบัวผักหอมเจ้าก็อยากปลูกผักปลูกหญ้าอยู่บ่สะถามเจ้าก่อน
แม่ก็อยากออกกล้องนำ
ปลูกอยู่
อยากปลูกบ่
โดย
คันคือเราปลูกผักนี่เนาะถ้าเราบ่ได้ไปไสคือทางน้ำของน้องนี่น้ำใดในเรือนเจ้าของแม่นบ่
โดย
หั้นเด
สะดวกอยู่บ่ล่ะ
สะดว
โอ้ แว่ๆๆๆแว่ของคนแว่แว่ของคนเนาะ
อ้าวๆๆแบกก็อ้าว <laughs> แบกก็โอ้ยเนาะ
แทง
แล้วบัดนี้คือทางน้องอยากปลูกผักปลูกหญ้าก็เพราะว่ามันเป็นดินเจ้าก็ได้เราปลูกทางหน้าก็ได้เนาะสาวะเนาะ
โดย
โดย
ปลูกผักอ่าช่วงนี้น่ะเพิ่นค้าขายส่วนหลายในอ่าร้านค้าเพิ่นส่วนหลายเพิ่นสิมักผักสลัดบ่ผักหอมรวมบ่แบบนี้เด้น้องหล้า
โดย
โดย
เออเจ้าก็ลองปลูกเบิ่งแบบซี้หั้นนะ
ผักถั่วหยังก็ได้เนาะ
แม่นบักถั่วบักแตงแบบซี้ได้อยู่เพราะว่าทางหน้าเจ้ามันก็ดินกว้างเติบเฮ็ดก็ได้อยู่ติ
เพราะว่า เพราะว่าไว้พอได้ขายได้หยังได้ล่ะไว้ส่งเพิ่น
เออได้ขายซื้อกินในเรือนในชานเจ้าหั้นแหละ ย้านว่ามันเป็นสิเราสิได้เก็บห้าเก็บสิบได้กว่าถ้าเราได้เงิน
แม่น
เดี๋ยวกูอยู่ซื่อๆเนาะ
มาแม่นถ้าเราได้เงินซาวพันสิบพันนี่ เจ้าก็มาเฮ็ดสวนผักซะเอื้อยเอื้อยคิดว่าได้
สมมุติว่าน้องหล้า
เพราะเจ้าสิได้เงินไปโรงเรียนอีกน้องหล้าเอ้ย
เงินไปโรงเรียนน่ะมื้อละจักพันน้องหล้าสมมุติว่าได้เงิน20,000นี่อยู่ได้จักมื้อ
อยู่ได้สี่ห้ามื้อ
คุ้มอาทิตย์หนึ่งเนาะ
อืม
โดย
กับ20,000น้องว่าอยู่คุ้มอยู่อาทิตย์หนึ่งหั้นว่า
แม่นสมมุติว่าคือทางน้องคันเฮ็ดปลูกผักปลูกหญ้าเอื้อยเว้าว่าเจ้าแต่ละมื้อจะไปโรงเรียนเจ้าได้เงินซื้อกินตลอด
โดย
โดย
และเพราะว่าเจ้าสิปลูกผักบ่แม่นแต่ผักอันนั้นนะผักบ๊งเนาะผักบ๊งมีผักบ๊งบ่เจ้าปลูกเจ้าก็ลกไปขายหรือว่าในครูอาจารย์เพิ่นขายบ่ในโรงเรียนเพิ่นเพิ่นขายบ่ข้าวเปียก
โดย
ใช่
หั้นเด้เราก็ไปขายให้เพิ่นเพิ่นก็ซื้อเพราะว่าเพิ่นรู้เดะในที่ว่าทางน้องนี่บ่มีเงินมีคำเพิ่นก็ต้องซื้อช่วยเจ้าอยู่แล้ว
ปลูกผักปลูกหญ้าเนาะ
แม่นหรือว่าทางอยู่ช่อง YouTube มาถ่ายทำเจ้าเพิ่นก็มาอุดหนุนเจ้าอีกน้องหล้า
เทื่อน้องปลูกน้องอันนี้เอื้อยก็เออซื้อแหน่เด้อหมักถั่วหมักแตงมาตำเลยเนาะเอื้อยก็อุดหนุนไปเลยสมมุติว่าได้มาเนาะ
แม่น นี่เจ้าก็มาขุดนี่จ๊อกๆๆๆๆนี่ใส่นี่ยาวเป็นอันน่ะสี่ห้าอันคุ้มเนาะสี่ห้านานนี่ก็โยก็ได้หลายเติบได้โจ้จะโอ้ยสิไปโรงเรียนแล้วนี่ ปิดเอาซะเนาะผักหอมรวมขายผักบัวผักหยังขายได้เอื้อยคิดว่าได้ได้น้องหล้า
โดย
โดย
อืมน้ำใดเราก็มีรดสบายตื่นเช้ามาเจ้าก็รดผักรดหญ้าแบบนี้ผักเฮ็ดในครอบครัวเนาะ
โดย
อืมชวนพ่อชวนแม่เฮ็ดเอื้อยว่าได้ คิดว่าได้ เพราะว่าอีกอย่างนี่ปลูก
ขี้ฝุ่นงามเนาะนี่เนาะ
ปลูกในอันนี้ก็ได้ล่ะนี่ๆๆๆๆนี่
เพราะว่างัวนอนได้นี่ขี้ฝุ่นขี้ผักเนาะ
นี่ปลูกในอันน่ะดินนี่ก็ได้ เพราะว่าเผื่อเราสิได้ดำไร่ดำนามันก็ดนว่าซั้นซะเนาะอีกอย่างมันก็มีฝุ่นงัวฝุ่นขี้งัวขี้ควายนี่งามเอื้อยเว้าค่ะ มันงาม
ขี้แบ้ขี้หยังใส่ไปเนาะ
อืมเอื้อยก็แนะนำได้แต่ส่ำนี้แหละเนาะ
โดย
เราก็ต้องอันน่ะปลูกผักปลูกหญ้าขายพอได้เงินใช้หรือว่าใช้สอยในชีวิตประจำวันของเราแหละเนาะ
ค่ะ โดย
โดย
ถ้าไปรับจ้างมันบ่มีเด้เดะเราก็ต้องใช้วิธีนี้เอาเนาะ
เออ แม่น แม่น ถ้าเราสิไปหารับจ้างมันก็บ่มี สิไปหาหน่อไม้หน่อมันมาขายบ่มันก็บ่ออกคือช่วงหน้าฝนเนาะ
นี่ยามแล้งเนาะ
แม่น ก็มีแต่เราปลูกผักปลูกหญ้าขายส่งเพิ่น เผลอเผลอนี่เจ้าเฮ็ดตลอดนี่ เจ้าปลูกมีหมากหุ่งบ่อิหยังบ่นี่แม่ค้าสิมาเอาเจ้าตเจ้าก็เจ้าก็ส่งขายตลอดเนาะ แต่นี่เพราะว่าน้ำใดเจ้ามีครบเบิดเจ้าเฮ็ดเจ้าก็ได้
โดย
โดย
แบบนี้หั้นนะ
แนะนำให้น้องหล้า อั่น แบบ
แม่น
อั่น แบบสมมุติว่าน้องอยู่ซื่อซื่อบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะ
แม่น มื้อใดเจ้าพัก
อยากให้น้องได้เฮ็ดได้หยังเนาะแบบว่า
แม่นคือ
บางทีบ่มีในผักเนาะ ถ้าสมมุติว่าเอื้อยมันมาซี้น้องหล้าว่าอยากปลูกเนาะ
แม่น เออ เอื้อยก็สิซื้อมาให้แม่น
เอื้อยก็สิซื้อมาให้หั้นนะสมมุติว่าน้องหล้าว่าเราอยากปลูกผักอยู่เอื้อยเอยซั้นซี้ เอื้อยก็สิ
แม่น
อยากปลูกผักหยังเอื้อยซื้อมาให้หั้นนะน้องหล้า
แม่น แม่น เอื้อยซื้อมาให้ดอกเรื่องนั้นบ่ยากเนาะ
โดย
สาวาดเนาะ
โดย โดย
คันขอแต่เอื้อยแนะนำเจ้ามาแล้วก็คือเจ้าอยากเฮ็ดนี่ เอื้อยก็ เจ้าเฮ็ดนี่ เอื้อย เอื้อยเราอยากปลูกผักปลูกนี่เนาะ
โดย
เราก็ซื้อมาให้ปลูก เพราะว่าเอื้อยก็อยากให้เจ้าน่ะ เวลามื้อพักมื้อผ่อนซี้อยากให้เจ้าออกกำลังกาย มีการเฮ็ดในครอบครัวเจ้านี่ล่ะ
โดย
โดย
เวลาเรามาถ่ายทำนี่เห็นสวนผักสวนหญ้าของน้อง โอ๊ย มื้อใดสิได้ขายปลูกผักปลูกหญ้าเนาะ
ก็มีความสุขนำเนาะ
ได้ขายมีความสุขอีกน้องหล้ากับครอบครัวเรา
โดย
ถ้านี่เราตื่นมาผัดนั่งแบบนี้มันก็บ่คัก
มัน
เราต้องออกกำลังกายโลดนี่
แม่นอยู่
เฮ็ดนี่นี่ใกล้ใกล้นี่ขุด ตอนแลงเจ้าก็ขุดนี่ มื้อหน้าเอื้อยสิมาอัปเดตเบิ่งเป็นจั่งใดฮอดไสแล้วฮอดขั้นตอนใดแล้วแบบนี้
สมมุติว่าน้องหล้าก็ สมมุติว่าน้องหล้าอั่น บ่ทันเอื้อยยังบ่มาบ่ทันน้องหล้าก็โทรหาเอื้อยเนาะ
โดย
เพราะมีเฟซอยู่เนาะ
แม่น
ว่าเอื้อยเราอยากปลูกผักเดะซั้นซี้
อ่า
อยากได้ในผัก
แม่น
เอื้อยก็สิซื้อให้เนาะ
แม่น หรือว่าช่วงนี้มันสิเป็น อ่า ผักที่ว่าขายดีที่สุดก็คือผักบ๊งเนาะ เราก็สิซื้อผักบ๊งมาให้ปลูก อ่า ผักผักชีบ่ ผัก อันน่ะ ผักหอมเนาะ ผักหอมป้อมบ่
โดย
ผักบั่วบ่ เจ้าก็มีเจ้าก็ขุดแถวนานี่ล่ะนี่ ขุดนี่เราก็หาไม้มาเฮ็ด อ่า รั้วข้างนี่มันก็บ่หลายดอกนี่ เจ้าบ่เฮ็ดก็อย่าอยู่ดินนี่ เพราะว่านาเรือนเจ้ามันใกล้ไร่นาอยู่แล้ว ไร่นาก็มีขี้ฝุ่นอยู่แล้วนี่
โดย
เอื้อยว่างาม
โดย
โดย
เจ้าประมาณเฮ็ดได้บ่สองอาทิตย์สามอาทิตย์เจ้าได้ขายได้เงินโลด
มีบ่ล่ะ อั่น ไม้หม้องไปตัดไม้ตัดหยังแถวนี้
บ่มี
เออ เพิ่นมีป่ามีอยู่เดะเนาะ
บ่มีบ่
โดย
มันต้องซื้อไม้ไผบ้านไผหยังอะบ่ล่ะ
บางทีก็ไปเอาอยู่ดง บางทีก็ไปเอาอยู่พู้น
อืม เลาอยู่ไกลพู้นเนาะ
เอาอยู่ไกลก็ได้เนาะ
โดย
ให้พ่อพาไปบัดนี้มีบ่ล่ะรถน่ะ
อืมแม่นแม่น
ก็ขอยืมรถเขา ก็เขาสิไป เราย้านเขาบ่ไปแบบนี้ เขามีเวียก
อ๋อ ส่วนหลายก็เพิ่นก็ยากเวียกเนาะ
อืม
บางทีถ้าเพิ่นว่างเพิ่นได้จั่งมีโอกาสก็ได้เฮ็ดได้ไปเนาะ
โดย
โดย ก็บ่เป็นหยังเนาะเราก็พยายาม
โดย
บางเทื่อถ้าเพิ่นก็เพิ่นว่างเพิ่นก็สิพาไปดอก เพิ่นก็รู้ในเมื่อเราบ่มีเราก็อาศัยเพิ่น
โดย
เนาะ เพิ่นก็พาไปอยู่ดอกแบบนี้นะ
โดย
เพราะว่าเราก็บ่ได้หาเพิ่นไปทางอื่นเดะ เราหาเพิ่นไปเอาไม้ที่ว่าเราสิมาเฮ็ดรั้วสวนผักเราแหละเนาะเพิ่นก็เห็นใจเพิ่นก็บ่ใจดำปานนั้นดอกน้องหล้าเอ้ย
โดย
เนาะ แต่มีทางเราก็สิมา ถ้าว่าทางน้องนี้คือเฮ็ดคือเอื้อยเว้าเดี๋ยวเอื้อยก็สิมาติดตามแนะนำเจ้า
สมมุติว่าน้องอยากเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังอยากเอื้อยก็สิติดตามไปเรื่อยเรื่อยเนาะ
เนาะสะหวะเนาะแม่น แม่น เพราะว่า
เอื้อยมาถ่ายทำอัปเดตให้ FC เบิ่งตลอดเนาะว่าชีวิตน้องแดงเป็นแบบใด
แม่น แม่น เพราะว่าทางเราก็อยากให้น้องนี่
อยากมีเงินเนาะ
มีเงินใช้ไปโรงร่ำโรงเรียนจั่งบ่ได้ขาดโรงเรียนเพราะว่าสิได้เก็บผักไปขายแต่ละมื้อ
โดย พอได้เงินไปโรงเรียนโดยโดย
โดย
โดยเพราะว่า
อืม เพราะผักนี่มันเรากินตลอดเดะ
ไปส่งร้านเผอร้านหยังก็ได้เราก็ขายถูกกว่าท้องตลาดเนาะ
แม่นแม่น
แบบว่าร้านเผอเขาเพิ่นก็รับอยู่แล้วผักช่วงนี้น่ะ
แม่น แม่น รับรับนะ ทางเอื้อยก็คันเอื้อยมาเอื้อยก็สิซื้อช่วย
แม่น
เพราะเอื้อยทางเอื้อยก็กินผักคุมื้อ
แม่นอยู่เนาะ
แม่น น้องหล้าเอ้ย
อีกอย่างหนึ่งน้องก็ได้กินพร้อม บ่ต้องได้ซื้อผักเนาะ
แม่น
ประหยัดช่วยกันหั้นนะ เพราะว่า
แม่นๆ
มื้อนี้ก็ สมมุติว่าวันจันทร์ก็น้องไปโรงเรียนเนาะ เอื้อยก็สิเอาให้อยู่เงินพอได้ไปโรงเรียนนิดนิดหน่อยเนาะ
แม่นอะ
ก็สมส่ำเอื้อยมีหั้นแหละเนาะ
แม่น ทางเราก็สิมีน้ำใจเล็กน้อยเนาะ แต่ว่าเราก็สิมาอัปเดตเพิ่นอีกเทื่อว่าซั้นซะ แต่ทางเราก็สิได้แนะนำให้ทางน้องเพิ่นเฮ็ด
โดย
อ่า สวนผักสวนหญ้าก่อนเนาะสาวะเนาะ
ถ้าน้องอยากเฮ็ดหรือว่าบ่มีในผักบ่มีเงินลงทุนแบบนี้ก็บอกเอื้อยได้เนาะ
ก็แม่น
พอช่วยได้เอื้อยก็สิช่วยเนาะล่ะเนาะ
แม่น แม่น เราก็ช่วย
โดย ถึงผู้ใหญ่ใจดีบ่ช่วยเนาะผู้ใหญ่ใจดีบ่ช่วยเอื้อยก็สิช่วยเองหั้นนะล่ะ
หลายหรือน้อยเราก็จั่งว่ากันเนาะ แม่น ช่วยในผักเนาะแต่ว่า
โดย ช่วยในผักในหยังไป
อืม พอได้จักนานสองนาน เพิ่นเทื่อมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยากเข้ามา อ่า ช่วยน้องแดงอีกเทื่อ เพื่อให้ทางน้องเพิ่นเฮ็ดปลูกผักต่อไปก็มี แต่ว่าคันเจ้าอยากได้ เจ้าก็ต้องลงมือเฮ็ดเด้อน้องหล้าเด้อ
ต้องลงมือเฮ็ด เพราะว่าพอได้เงินมื้อสิบมื้อซาวก็พอได้ไปโรงเรียนเนาะล่ะเนาะ
เออต้องลงมือเฮ็ด
ดีกว่าขอพ่อขอแม่
แม่น
อีกอย่างหนึ่งน้องหล้าก็ใหญ่ก็เริ่มเป็นสาวเนาะ
แม่น
บ่ได้แม่นแต่เงินไปโรงเรียนอย่างเดียว
แม่น
เครื่องสำออกสำอางเจ้าก็ต้องอยากใช้แม่นล่ะวะ
แม่น บางเทื่อเจ้าอยากได้เสื้อผ้าตัวนี้งามแท้แม่นี่เราก็ลกผักไปขายได้
แม่นอยู่
อ้ายเว้าเด้อ อ่า
เอื้อยเอาไว้ให้ไปโรงเรียนเนาะล่ะเนาะอะ
เอื้อยก็ แม่น ก็ไปโรงเรียนเด้อน้องหล้าเด้อ
วันจันทร์ไปโรงเรียนเด้อวันจันทร์เนาะ
โดยเออไปทางโรงเรียน
โดยน้องเพิ่นก็ได้ไปหลายเติบเนาะ เราให้นี่ก็เพิ่นก็ประหยัดซื้อเนาะ
แม่น แต่คือสิเอื้อยเว้าแหละค่ะ
โดย
มื้อแลงจะลงมือแหละ มื้อหน้าเอื้อยสิมาอัปเดต แล้วเอื้อยสิมาเบิ่งเด้อ
โดย
คันคือเจ้าอยากได้ในผักเอื้อยสิเอามาให้เด้อ
โดย
เออ เนาะ ทางเราก็สิได้แนะนำน้องเพิ่นส่ำนี้ แต่เราก็ถ้าว่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย FC เด้
ไปเนาะ บางทีก็เว้าผิดไปก็เนาะ
อเนาะแม่น แต่ทางเราก็ได้มาแวะหาน้องเพิ่น
ก็อยากแนะ โดย ก็อยากแนะนำให้น้องเพิ่นที่ทางที่ดีหั้นแหละเนาะ
แม่น แม่น
โดย
อ่า ทางเราก็สิได้ขอตัวเมือบัดนี้เนาะ เพราะว่าทางเราก็แวะน้องเพิ่น
โดย แวะเห็นน้องเพิ่นนั่งคนเดียวก็เลยแวะหาน้องเพิ่นเลยเนาะ
แม่น แม่น ได้โอ้ลมกับน้องเพิ่นก็
โดย
อ่า พอสมควรว่าซั้นเนาะ
โดย
อ่า เอื้อยก็สิได้เมือก่อนน้องหล้าเด้อ โดยอ่า
สบายด
สบายดี
สบาย
ี
โดย สบายดี ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางสาวเหมยเองก็ได้ไปถ่ายทำทางน้องแดงเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็น อ่า เถียงไร่เถียงนาเพิ่นเนาะ อันนี้ก็คือว่าทาง อ่า ไร่นาเนาะ ถ้าว่าทางน้องแดงเพิ่นอยากปลูกผักปลูกหญ้าอยู่ในไร่นานี้ก็ได้เนาะ เพราะมันอีกอย่างก็ติดกับเรือนเพิ่น กับเถียงนาของเพิ่นมันมีขี้ฝุ่นงัวสาวเหมยคิดว่าปลูกแล้วมันสิงามนะนะ แล้วก็ อ่า ให้น้องเพิ่นพอได้มีทุนมีรอนไปโรงร่ำโรงเรียนเนาะ อ่า เนาะ ถ้าทางเรานี่ว่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย FC เด้อเนาะ ทางเราก็มาแนะนำทางน้องเพิ่นให้เฮ็ด อ่า ปลูกผักปลูกหญ้าพอหาเลี้ยงชีพในครอบครัวว่าซั้นซะเนาะ อ่า ถ้าว่าท่านใดอยากประกอบส่วน อยากให้ทางเรามาเป็นสะพานบุญให้เนาะ ทางเราก็พร้อมยินดีเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะ อ่า ก่อนอื่นสาวเหมยเองก็ขอขอบคุญขอบคุณ FC เด้อเนาะที่ติดตามและรับชมสาวเหมยมาโดยตลอด มาฮอดนี้สาวเหมยเองก็สิได้ขอตัวปิดคลิปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเนาะ。